นี่ครับเพื่อนๆน้องๆนี่เลยนะน้ำเขียวนะครับที่หมดสภาพจากการเลี้ยงไรแดงแล้วนะครับ เวลาตักออกมามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวกล้องให้ดูนะ นี่ครับเพื่อนๆน้องๆอันนี้เป็นน้ำเขียวที่ไรแดงมันกินจนหมดสภาพแล้วจะเป็นสีนี้นะนี่นี่พี่เสน่ห์ก็ตักออกนะเดี๋ยวต้องช้อนไรแดงก่อนนะแล้วก็ตักออกเอามารดน้ำต้นไม้นะครับอันนี้มันหมดสภาพแล้วนะพี่เสน่ห์ก็เลยรื้อเปลี่ยนระบบใหม่นะครับนะ นี่อ่ะ ส่วนน้ำเขียวเราไปทำอะไรได้อย่าเอาไปทิ้งนะบอกเลยว่าสารอาหารอย่างดีเลยดูดิพี่เสน่ห์รดน้ำเนี่ยต้นพริกอย่างงามเลยนะดูดิเนี่ย ปลูกต้นพริกไว้งามมากเลยนะทุกคนนี่อ่ะเดี๋ยวพามาดูนี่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  นี่ต้นมะเขือนะทุกคนนี่เห็นปะต้นมะเขือนี่ออกดอกแล้วนะขนาดต้นนิดเดียวออกดอกแล้วเห็นปะดูนี่มะเขืออันนี้มะเขือเขาเรียกว่ามะเขืออะไรตอร์ปิโดมะเขือไข่เต่าดูนี่ นี่นี่เห็นปะออกลูกแล้วเห็นปะนี่ ออกดอกอย่างดีเลยต้นเล็ก ๆ อย่างนี้นะนี่ นี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะดูดิงามไหมทุกคนดูดิ ดูใบงามกึบเลยนะนี่น้ำเขียวที่เหลือจากการเลี้ยงไรแดงมันก็เป็นน้ำปุ๋ยดีๆนี่แหละนะครับรดน้ำต้นไม้อย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหม นี่ พี่เทนเอกรดอยู่ทุกวันนะครับนี่เห็นไหมอย่างนี้เลย นะ ต้นละนิดละหน่อยอย่างดีนะครับนี่เห็นไหม นี่เป็นไงอย่างดีเลยพามาดูหลังสวนอีก ก็ต้นไม้พวกนี้นะพี่เซนเอกก็ใช้น้ำเขียวนะที่หมดสภาพจากการเลี้ยงไรแดงแล้วเดี๋ยวพาไปดูกับกล้องให้ดูนะครับเป็นต้นอะไรต้นยอนะพี่เซนเอกก็เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหม อย่างงามเลยนะทุกคนนะนี่อันนี้ก็เป็นต้น มะนาวมะนาวนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ ปีที่แล้วนะไม่ค่อยขึ้นนะเพิ่งจะปลูกดูดิปีนี้ขึ้นมาอย่างงามเลยนี่ ขนุนนี่ปีปลูกเมื่อปีที่แล้วนะทุกคน นี่อันนี้เป็นฝรั่ง เห็นปะโคตรดีอ่ะดูดินี่ก็เป็นขนุน นะนี่ มะม่วงต้นใหม่ มะพร้าวต้นใหม่ดูดิงามมาทุกคนอ่ะนี่ อันนี้เป็นชมพู่มั้งนะ ชมพู่ลำไยอะไรไม่รู้อันนี้ มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวนี่อันนี้ก็เป็นสะเดาน้อยนะสะเดาน้อยเห็ดติดแลนมาสะเดาน้อยไปขุดมานะอ่ะ นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้เพิ่งลงเมื่อวานอันนี้ยังเหี่ยวอยู่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับเรื่องน้องน้ำเขียวที่เราเลี้ยงไรแดงนะครับได้ประโยชน์หลายอย่างเลยหนึ่งได้ไรแดงเอาไปอนุบาลลูกปลาและเลี้ยงปลาใหญ่ สองได้หนอนแดงนะครับก้นบ่ออีกสามเก็บไข่ไรแดงนะใต้บ่อน้ำเขียวได้อีกนะครับและสี่น้ำเขียวที่หมดสภาพจากการเลี้ยงไรแดงแล้วเราก็สามารถเอามารดน้ำต้นไม้เพราะมันเป็นน้ำปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับทำให้พืชผักงามนะต้องบอกว่ามันงามดีจริงๆนะพี่เซนเอกไม่ได้หลอกนะนี่เพิ่งจะปลูกได้สักเดือนเดียวเองมั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ดูดิออกลูกแล้วออกผลแล้วอ่ะนะอย่างดีเลยนะนี่คือชีวิตเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากัดนะพี่เสด็กเป็นหนึ่งในนั้นนะครับนะไม่ใช่ผู้ประกวดไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขันการประกวดปลากัดแต่เป็นเพียงเกษตรกรคนหนึ่งนะครับในการเลี้ยงปลากัดและทำพืชผักเกษตรผสมผสานในสวนนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นนะไม่ได้ทำแค่ปลากัดอย่างเดียวปลูกผักเลี้ยงปลานะจะพัฒนาสวนให้มีรายได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเป็นลูกน้องเขานะมีอยู่มีกินในพื้นที่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่โคตรดีโคตรอิสระเลยครับเพื่อนน้องๆแต่ต้องวางแผนให้ดีจัดการชีวิตให้ดีนะครับ